ความเดิมตอนที่แล้ว เล่นไม่เป็นก็อย่าเล่นสิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพัดเหนียวอะไรเฮ้ยจะกินข้าวเกรียบไหมฮะ
ผมทำอะไรผิดนะครับ
โอ้โห บอกให้ไปฝึกมาก่อนไม่ฟังเลยอ่ะ
ผมแค่อยากจะเล่น
แย่จริง
<coughs> ความเดิมตอนที่แล้วของเราเนี่ยเราก็ทำการที่จะอ่านคอมเมนต์ที่จะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับการทำคลิปของเรา และแน่นอนว่าผมก็เลยทำการที่จะเปิดฮาคิเป็นนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วผมเปิดไม่เป็นนะเนี่ยผมได้อ่านคอมเมนต์มาแล้วผมก็เลยเปิดฮาคิเป็น ว้าว และผมก็ได้ใช้เข็มทิศเป็น เชี่ย อันนี้มันข้อมูลพื้นฐานไม่ใช่วะเนี่ย ให้ตายเถอะ และที่สำคัญก็คือ ผมต้องตะลึง แล้วก็ตะลึงมากๆ เพราะว่ากว่าผมจะใช้ฮาคิเป็นนั้นผมก็เวลแม่งรอตั้ง86แล้ว <laughs> ผมได้เวลได้ไกลมากจริงๆ และที่สำคัญก็คือ ผมก็ซื้อเรือเป็น จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เสียตังค์อะซื้อเรือฟรีตลอด อันนี้มันน่าตกใจไหมฟะเนี่ย และแล้วผมก็ต้องตกใจอีกครั้งกับผลปีศาจใหม่ของผม นั่นก็คือผล อะไรวะ ผลแช่แข็งอะผลอะไรวะ ผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งแห้งของผม และแน่นอนว่า ผมไม่ต้องซื้อเรืออีกต่อไปแล้ว ผมได้ทำการที่จะวิ่งวนรอบสระได้อย่างดีใจโฉดโอ้ย ชิดเก้ ผมได้แบบใช้ผลปีศาจและเดินบนน้ำไปอย่างนี้เว้ย เชี่ย คือแบบเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับผมมาก เพราะว่า ปกติแล้วผมได้เช่าเรือฟรีไปตลอดเลย <laughs> จริงๆกูเสียดายตังค์เอาง่ายๆนะ ตอนนี้ผมสามารถที่จะไปไหนก็ได้ แบบสบายๆอ่ะ บอกคำเดียวว่าผมจะไม่จมอีกต่อไป และไม่มีทางที่หน้าของผม จะแตะน้ำทะเลได้อย่างแน่ แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่นบริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать связцы.
เรามาเจอกันกับในเกม Blox Fruits Simulator ไม่ใช่ <laughs> Blox Fruits เฉยๆอ่ะแน่นอนว่าผมก็กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ 24 นาทีจริงๆครับ24 ชั่วโมงคนมาทำเยอะเฟ้ยแต่ละคลิปของผมนั้นจะเน้นเวลา 24 นาทีแบบเป๊ะๆแต่อาจจะไม่เป๊ะอาจจะแบบเลยไป 0.01 หรือว่าเลยไป 0.2 หรือว่าเลยไปแบบ นิดๆหน่อยๆแต่ทุกคนก็ควรจะให้อภัยผมนะ <laughs> ให้อภัยผมว่าวะผมก็เลยเป็นนิดเดียวและตอนนี้ ผมก็ต้องทำการที่จะ ฟาร์มนะมันไม่ได้ฟาร์มดิชื่อ ทำการที่จะฟาร์มถูกแล้วรอบนี้เนี่ยผมจะใส่เดี่ยวกับเยติ ให้จงได้รอบที่แล้วเนี่ย ผมได้พาพรรคพวกมารุมกระทืบเยติอย่างโหดร้ายและรอบนี้ ผมจะใส่เดี่ยวกับมัน แน่นอนว่าจะเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับผมสุดๆแน่นอน มันหายไปไหนวะเฮ้ยตอนนี้เยติยังไม่เกิดยังไงเหรอมีใครหรือใครฆ่ามันไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเยติหายไปไหน และผมก็เลยมองซ้ายมองขวาดูว่ามันอยู่ข้างล่างนี่แล้วมันโดนตกทะเลไปแล้ววะ ผมก็งงๆและงงงวยกับเยติที่หายตัวไป สงสัยมีคนลักพาตัวไปขายหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้มีคนลักพาตัวเยติผมไปขายหรือเปล่าผมก็เลยทำการที่จะกระทืบลูกกระจอกรอเวลาเยติเกิดก่อนแล้วกันนะครับ แบบหล่อเท่ และมีสไตล์ไม่ลาดและไม่เลเบล บอกเขาเดียวว่าใส่ต๊อปแท็บแปะปงพึงพุงผักปรับเปียบปกแปะโปะแปะจนหลายตัวนั้นจูบรากมะขามตายกันหลายตัวเดี๋ยวผมใช้ผลปีศาจที่แช่แข็งศัตรูเบื้องหน้า อย่างหล่อเท่เนี่ยมันไม่ตายเว้ยนี่ผมก็เลยเอามีดหวดโอ้ ผมปีศาจอันนี้ผมปีศาจน้ำแข็งผมสามารถมีมีดแบบ เขาเรียกมีดเคลือบฮาคิมีดน้ำแข็งเคลือบฮาคินั่นแหละนะนี่แน่ผมก็เลยทำการที่จะเอามีดผมปีศาจของผมฟาด monster จนตุยตายเฮ้ยมาแล้ว นั่นก็คือบอสเยติที่ผมจะใส่เดี่ยวกับมันมาซะไอ้น้อง หน้าตามเราจะหล่อเท่แล้วก็เฮ้ยมีสไตล์ แล้วก็ดูดีเป็นพิเศษแต่มันวิ่งสะบัดตูดอย่างนั้นมึงเป็นเกย์ล่ะ ผมได้กลัวท่าวิ่งของมันจนผมตกใจลงมาก่อน เฮ้ยให้ตายเถอะผมจะไม่เสียตูดกับมันแน่นอนผมเลยทำการที่โจมตีระยะไกลดีกว่านี่แน่เฮ้ยนี่ตอดโอ้โห แค่มาสองหมัดผมก็เกือบจะตายแล้วโอ้บ้าโอ้บ้าน่ะนี่ผมก็เลยเอาน้ำแข็งที่จะแทงรูทวารของเขา จนกระเด็นหายไปในซอกอวกาศเอ้ยอยู่ข้างล่างนี่หว่าผมก็เลยโดดลงมาแล้วก็หาเยติน้อยไหนไปไหนวะเฮ้ยข้างหลัง ผมก็เลยตกใจที่วาร์ปมาข้างหลังแบบนี้ เลยมานายไม่ใช่คิวเลนนะเพื่อนที่จะเล่นหลังเราแบบเนี้ยมันไม่ได้นะเฮ้ยผมก็เลยกระโดด และก็ไล่ skill อย่างต่อเนื่องนี่แน่ไม่โดนเจียกูจะไล่ทำไมตั้งนาน What the fuck ผมสามารถไล่ skill บนอากาศแบบหล่อเท่ได้แบบนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ จิ้วจิ้วเฮ้ยต่อยอย่างนั้นอ่ะต่อยลมคมกริบเลยน้องไม่โดนพี่หรอกน้อง ผมก็เลยกระโดด แล้วก็จุกไปจุกมาแบบหล่อเท่แน่นอนว่าเขาไม่สามารถต่อยผมโดนเลยสักหมัดเดียวนะแต่เลือดมันหายไปไหนฟะเฮ้ย มานาหมดชิบหายแล้วแต่นี่มานาผมหมดผมก็เลยเข้าไปที่จะฟันมันแต่ว่าตัวนี้มันทุบพื้นไปก่อนนี่แน่ อุตส่าห์แม่ง โอ้ อุตส่าห์แม่งจะหลบฟูฟ้าบอย่างหล่อเท่ด้านไปโดนบักกุยดิบตายซะงั้นน่ะ เราไม่ยอมอีกแล้วในการปล่อยตะกั่วเข้าเบ้าหน้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่อเนื่องอีกครั้งพอผมอยู่ที่สูงเนี่ยมอนตีผมไม่โดนเลยอ้าวเอาอย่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 าเล่นตูดพี่ ผมแค่โดน หำของบอสเนี่ยฟาดตูดผมเบาๆเลือดผมก็เหลือ19หน่วยแล้ว มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าบักบอสผมก็เลยทำการที่จะปล่อยขีปนาวุธ อีกหลายครั้งโอ้บ้าน่ะมันกำลังจะไล่อัดตูดผมผมก็เลยวิ่งหนีกัน วิ่งหนี โอ้นี่ผมเลยใส่เกียร์หมาด้วย skill เกียร์8ไม่ใช่ด้วย skill เกียร์3เอ๊ะเกียร์3ป่ะวะไม่เกียร์4ก็ได้ไม่ใช่ผมขับเกียร์ออโต้ด้วย skill เกียร์ไม่กดเบรก เกียร์อะไรก็ช่างเถอะฟาดเข้าไปแล้วป๊าบโอ้โหเชี่ยไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยจนผมนั้นฆ่ามันได้สำเร็จนะ ดีใจไหมเนี่ยบักหำ ผมรู้สึกตื่นเต้นและปิติสุดๆเมื่อผมฆ่าบอสเยติตัวนี้ได้เพราะรู้สึกตื้นตันใจ มั้ง ผมเลยทำการที่จะเปิดเข็มทิศไปอีกหนึ่งเกาะ และแน่นอนว่าการเดินทางของผมในครั้งนี้ค่อนข้างจะยาวไกลมากๆหรือต้องวิ่งไปก่อนไหนวะเนี่ยผมเลยวิ่งไปตามเข็มทิศที่อยู่ในมุมซ้ายมือวิ่งไปแบบเส้นสีเขียวสูงสุดกลางอากาศ ผมเลยทำการที่จะวิ่งไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็วิ่งไปอย่างไม่หยุดหย่อน จริงๆแล้วมันก็ไม่เสียอะไรนะคือแบบผมสามารถวิ่งไปเรื่อยๆแม้ว่ามานาผมจะเหลือ1เหลือ2ก็ตาม เพราะว่ามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
2 hours later.
ผมได้ใช้เวลาอันยาวนานในการวิ่งไปเรื่อยๆแล้วผมก็ตกใจอะไรบางอย่างเฮ้ย นาย killer นายจะมากันทำไมวะเนี่ยผมอุตส่าห์อยากจะอยู่คนเดียวแล้วก็อยากใส่เดี่ยวกับบอส อยู่ดีก็มีคน วิ่งมาตามผมแบบ ทำไมอะนะ ผมก็เลยวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็กว่าจะถึงแต่มันเกาะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเกาะรูปร่างแปลกประหลาดมากเลยเพราะว่า มันคือเกาะอะไรวะ ไม่รู้ว่าช่างแม่งเหอะผมก็เลยทำการที่จะเข้าไปเยือนเกาะนี้ แบบหล่อเท่ หล่อเท่ตรงไหนผมก็เลยเข้ามาเยือนและแน่นอนสิ่งสำคัญที่ต้องทำ เมื่อมาเหยียบเกาะนี่เป็นครั้งแรก น้องก็ต้องแบบ checkpoint ไม่งั้นแม่งไปเกิดเกาะนู้นวิ่งมาใหม่แน่เลย ผมก็ได้ทำการที่จะ checkpoint บนเกาะแห่งนี้กันไปก่อนกูตายไงเผื่อไปซ่าเดินไปเดินมาโดนบอสตุ๋ยแตกอะไรเงี้ยตายไม่รู้ตัวนะผมก็เลยทำการที่จะเก็บกองสมบัติด้วยเงิน320 ดอล ล่าอะนะ เยอะป่าวะเออนั่นแหละ เดี๋ยวผมก็ทำการที่จะรับ quest ว้าว ผมสามารถรับ quest ได้แล้ว เพราะว่าผมเลเวล120 oh my god เดี๋ยวเรา121แล้วนี่หว่าเฮ้ยนี่เหรอมอนที่ผมต้องสู้อ่ะเออโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วผมก็ต้องตกตะลึงว่านั่นไม่ใช่ monster ธรรมดา มันคือบอสบักหำ โอ้โหผมมาถึงมาใส่หน้าบอสเลยมังกรคำรามคำลุยอะไรนี้เสียงมันดังเลยเพื่อนโอ้โหผมก็เลยทำการที่ตีลูกกระจอกก่อนลูกกระจอกมันอยู่แถวนี้เนี่ยผมก็ทำการลากลูกกระจอก มารวมกันเยอะๆมีแค่นี้เหรอตรงเนี้ยมี3ตัวแค่นี้เหรอ ไม่มั้งมันต้องมีตัวหนึ่งผมเลยทำการที่จะ ฆ่าลูกกระจอกหมดดงทำไมมันมีแค่3วะ ผมเลยใส่เดี่ยวก็3ตัวตรงนี้จริงๆมันมีแต่ละด้านมันมี4ไม่ใช่เหรอผมเลยใส่เดี่ยวอย่างต่อเนื่องบุบะบะบุบุบุ โดยแทบจะไม่ใช้พลังของผลปีศาจเลยแม้แต่น้อย หวดไปดิเออโถ นี่มันกระจอกขักถุยเลยนี่หว่าเดี๋ยวผมก็เลยตะแรดไปอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าผมจะต้องไปกระทืบต่อนะรอมันเกิดได้นานแน่ๆผมก็เลยเข้ามาฝั่งนี้อีกครั้ง และอีกหลายหลายครั้งไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้ นี่ไงฝั่งนี้น่าจะมี1แล้วก็2ตรงนี้ แล้วก็3 4ใช่ไหมเฮ้ย มันก็มี4นี่หว่าใส่มันแอบอีกตัวหนึ่งผมต้องไปหาซะแล้วล่ะ ผมก็เลยทำการที่จะกระทืบอย่างต่อเนื่องแบบปั๊บปั๊บปั๊บถ้าผมใช้ผลปีศาจของพลังผลปีศาจเนี่ย มันจะเร็วกว่าหรือเปล่านะ ผมเลยซอยจุไปแบบต่อเนื่องแบบนี้ว้าจ้าจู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  และใช้พลังของผลปีศาจนิดหน่อยในการระเบิดขีปนาวุธปรมาณู จนตายยกดง เสร็จแล้วไม่เหลืออีกตัวหนึ่งไอ้เจี๊ย มันหายไปไหนวะจริงๆนู่นมีค่าละ4ใช่ไหมในการฟาร์มมันจะได้ครบ quest พอดี บ้าน่ะหายไปในตัวหนึ่ง ผมก็เลยออกตามหาศัตรูที่หายไปแต่ก็ช่างมันเถอะนะจูไอ้พวกไฟช่อเอาชั่วตัวเดียวเจ้า ชั่วผมได้ลำดาบอย่างหล่อเท่ จะแบบปะปะโปะ กระเด็นไปนู่นเลยให้ตายเถอะ ผมก็เลยไล่ตามมันไปเพราะว่ามันกระเด็น <laughs> ต้องไล่ตามนี่เรียบร้อย quest เสร็จเอ้ยไอ้เชี่ยเวลพุ่งทะลักแบบ จะไปดูวิตาคือเวลไวมาก แล้วผมก็แลกดาบอย่างต่อเนื่องว่ามันกวนตีนนี่ ผมต้องไปรับ quest ต่อเฮ้ยให้ตายเถอะผมก็ต้องทำอะไรวนเวียนซ้ำๆอยู่แบบนี้ จนกว่าผมจะเลเวล130แน่นอนผมได้ใช้เวลาอันยาวนาน
2 hours later.
และแล้วเวลาของผมก็มาถึงเมื่อผม130แล้วผมสามารถอัดบอสได้โอ้โห my god ได้ถึง 415,000 EP กันเลยทีเดียวมาเลยบักบอสแล้วพร้อมใส่เดี่ยวก็หน้าคุณแล้วและตอนนี้ผมเลยซอยจุกและซอยเจ็บเย็บกลางอากาศแบบหล่อเท่เอ้ยเหี้ยมันฟันลมขึ้นมาได้ด้วยชิบหาย ผมได้โดน skill บอสฟันลมและผมก็ตาย อย่างเห็บหมา ตายอย่างเห็บแต่ชิบหายไม่ใช่ตายอย่างเลโก้นะผมเลยทำการที่จะไปบวกมันอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมไม่พร้อมเมื่อกี้แบบ soft ๆเมื่อกี้ soft ๆนะ soft ๆเฮ้ย แต่ตอนนี้บุคคลปริศนาก็ทำการลากขึ้นมาตรงบันไดเดี๋ยวผมก็เลยทำการซอยจุไปแบบต่อเนื่องอ้าวไม่โดนโอ้มันติดบั๊กตรงบันไดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้มันก็ง่ายดิอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำการที่จะปล่อยพลังผลปีศาจไปเพื่อฆ่าแกงของไปฆ่าแกงแบบง่ายๆเลย นี่มันง่ายไปหรือเปล่าไม่ท้าทายอยากใส่เดี่ยวอะใส่เดี่ยวได้เป็ดเข้าใจไหมน้องตัวผมทำการที่จะเดินไปใกล้กว่านี้ แล้วก็ปล่อย skill ยัดหน้าอย่างต่อเนื่องให้เลือดมันเหลือนิดเดียวเข้าไปฟันแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งโอ้ยโยโย่นุ้ยนี่ฟันลงแบบหล่อเท่มาเลยไอ้บักบอส เดี๋ยวเขาก็ทำการยิงตายอ้าว What the fuck โอ้ผมอยากจะใส่เดี่ยวกับมันสักครั้ง แต่มันก็ไม่ได้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมก็เลยทำการเชื่อจะ เล่า quest ต่อมันก็แบบว่าเอ้ามันเป็นบอสเหรอเฮ้ย สรุปแล้วมันยังไม่เกิดผมก็เลยขึ้นไปสำรวจด้านบนสักหน่อยดูมีอะไรวะมีบอสอีกตัวงั้นเหรอ น่ามีอะไรมั่งเฮ้ยมีปืนใหญ่ปรมาณู เอ๊ะมันยิงได้ด้วยเหรอเฮ้ยเกะกะจิ๊บเอ้ย ยังไงต่อ ยิงได้ด้วยหรือเปล่าเฮ้ย เคมันยิงหรือว่าเขาพ่นไฟเล่นวะผมก็ไม่รู้ว่ามันยิงหรือพ่นไฟเล่น แต่ว่ามันมีเสียงดัง โอเครู้เรื่อง ผมต้องการที่จะปีนขึ้นไปบนหอคอยเพราะว่าผมจะต้องการกล่องสมบัติตรงนั้นอะ เฮ้ยฟับฟับฟับเนี่ยได้แล้วตัว โอ้ my god 300 932 ดอลนะครับผมค่อนข้างจะเยอะนะเยอะตรงไหนฟะผมก็ทำการที่จะ วนเวียนหมุนหาอยู่ตรงนี้และบอสมันก็ยังไม่เกิด เฮ้ยอยากใส่เดี่ยวเต็มที่แล้วแต่ว่า ถ้ามีคนอยู่เนี่ยผมไม่สามารถใส่เดี่ยวกับบอสได้เลย เฮ้ยน่าจะใช่แหละผมไม่สามารถใส่เดี่ยวกับมันได้ เพราะบุคคลคนนี้จะทำการกระทืบบอสก่อนที่ผมจะใส่เดี่ยวกับมัน ผมก็ทำการที่จะคิด IQ 800 ของผม ผมจะทำอะไรต่อดีนะว่ากูฟาร์มปกติดีกว่าว่ากูฟาร์มต่อเหอะผมก็ทำการที่จะฟาร์มต่อและ ยอมแพ้ quest นี้ทิ้งไปซะเพราะว่า กว่าบอสมันจะเกิดเนี่ยมันยาวนานแน่นอนผมเลยทำการที่จะฟาร์มต่อไปแบบต่อเนื่องก็ฟาร์มแบบนี้ต่อไปแล้วแหละผมต้องฟาร์มไอ้เกาะนี้ถึงเลเวลเท่าไหร่กันนะ ผมไม่รู้ว่าผมต้องฟาร์มเกาะนี้ถึงเลเวลเท่าไหร่ แต่ก็ช่างมันเถอะเฮ้ยอยู่ดีๆเขาก็พิมพ์มาบอกว่า อยากเข้าห้องกับพี่ไหมน้องเอ้ยไม่ใช่อยากไปดูห้องลับหรือเปล่า อะไรนะอยู่ดีเรารู้จักกันไม่ถึง1 เดือนหรือไม่ถึง1 นาที นายก็จะชวนเราเข้าห้องแล้วอย่างนั้นเหรอ ผมก็งงๆกับการชวนเข้าห้องของเขา บ้าน่ะมันจะพาไก่ไปอัดถั่วดำอย่างนั้นเหรอ และเขาก็ชวนอีกครั้ง อยากมาห้องเราไหมไม่ใช่อยากดูห้องลับไหมเอ้ย ห้องนายนี่มันลับด้วยเหรอ บ้าน่ะผมก็เลยทำการที่จะ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน7 8อีก2ตัวชั่วชั่วว่าในการแลกดาบอย่างต่อเนื่องทำไมมึงไม่ลากมารวดเดียวเลยวะ พอดีอยากหนึ่งหนึ่งไงอยากตัวตัวอะไรเงี้ยแบบปั๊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 บแบบรวดเร็วนะฮะ ตัวตัวแบบรวดเร็วโดยการใช้พลังผลปีศาจ บวกกับดาบ อันแสน คมกิ๊บคมจริงๆคมมาก คมสุดๆตอนนี้ผมก็เริ่มเดินทางที่จะไปดูห้องนอนของเขา เขาจะพาผมไปดูถั่วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะพาผมไปดูถั่วหรือไม่ ผมก็เลยตามบุคคลแปลกหน้านี้ไป จริงๆแล้วผมต้องตามบุคคลแปลกหน้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าเขาจะพาผมมาดูเฮ้ยเชี่ยมันมีรูตัวนี้เชี่ยเฮ้ยมันมีรูปหัวใจโอ้ฮะ ห้องเชือดนะผมก็ต้องตกใจกับรูปหัวใจที่อยู่ด้านหน้าของผม บ้าน่ะเขาจะพาผมเข้าห้องเชือด แล้วผมต้องเข้าไปกับเขาอย่างนั้นเหรอผมก็งงๆกับห้องเชือดที่อยู่ในด้านหน้าของผม บ้าน่ะเขาจะพาผมไปเชือดทุกคนเขาจะพาผมเข้าห้องเชือดห้องแห่งความรักเนี่ยผมก็เข้ามาดูครับทำไมผมก็เข้ามาดูด้วยวะผมก็ไม่รู้ แต่ผมอยากรู้อยากเห็นมากๆว่าข้างในมันเป็นอะไรเตียงนอนคู่รักอย่างนั้นเหรอ หรือว่า ตามที่ผมคิดแล้วอาจจะเป็นเตียงนอนคู่รักหวานซึ้งก็เป็นได้เข้าไปดูดิมันเป็นเตียงนอนหรือเปล่า เฮ้ย มันลึกจังวะเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำการที่จะซอยจุซอยแหนไปจนทางมันตันอ้าวตันแล้วเหรอไม่เห็นมีเตียงนอนคู่รักเลยเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเนี่ยเอาที่อะไรวะเนี่ย mission เฮ้ย quest อ่ะ เออ คืออะไรอะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วมันบอกผมมาว่าจุดๆๆทำไม เฮ้ยไม่เห็นมีเตียงนอนคู่รักเลยให้ตายเถอะแล้วมันคืออะไรวะเนี่ย จะมาให้ผมดูอะไรวะเดี๋ยวผมก็ต้องพิมพ์ไปว่า อย่างวะ คืออะไรวะเนี่ยคืออะไรฟ้า หลับฮะให้ผมหลับเลยที่เหรอ โอ้บ้าน่ะไม่นะผมไม่อยากจะเสียอ๋อโล่งใจกลับโอเคเขาพิมพ์ผิดนะครับผมก็แบบโอ้โหตกใจแล้ว กูผมจะเสียตูดอันนิ่มๆของผมไปแล้ว ไม่น่าผมยังซิงอยู่ตอนนี้ผมก็ละทำการที่จะทำลายประตูออกไป เพราะว่ามันเริ่มจะไม่ดีแล้วบรรยากาศตอนนี้มันเริ่มจะมาคุนิดหนึ่ง หลบไปไอ้พ่อหนุ่มเดี๋ยวบอกอ๋อไว้ทำดาบเอาไว้ทำโยรุ V2 มันคืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่าโยรุ V2 มันคืออะไรแต่ผมตอนนี้ผมต้องรีบออกไปก่อนไม่งั้น ก่อนที่ตูดผมจะแหก ผมรู้สึกถอนหายใจแบบโล่งมาก เฮ้ยมันเป็นอย่างที่เราคิดก็ดีแล้วแหละโอ้ เฮ้ยผมรู้สึกโล่งอกเพื่อออกมาจากช่องแคบได้แล้วผมรู้สึกกลัวที่แคบๆโดยฉับพลันกันเลยทีเดียว โอ้โห บอกให้ผมหลับอย่างนี้ผมกลัวนะเนี่ย แล้วผมทำการที่จะ ฟาร์มต่อไปยังต่อเนื่องแบบนี้แล้วก็บอสเกิด โอ้ผมต้องไปที่จะอัดบอสอีกครั้ง และอีกหลายๆครั้งที่ผมต้องอัดบอสอย่างต่อเนื่องแบบนี้ แบบช่วยฟาร์มอย่างนี้มันไม่แฟร์ มันต้องแบบใส่เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกไม่ตื่นเต้นเข้าใจหรือเปล่า ผมต้องการที่จะอยากใส่เดี่ยวกับบอสโดยไม่ลากเข้าไปในตรงนั้นแต่ว่ามันก็ไปอยู่ดี มาสิไอ้บอสโอ้ยจ้า <laughs> เป็นไงหลบแบบดิจิตอลแม้ว่าบอสจะสะกิดไข่ผมนิดหน่อยผมก็ไม่ระคายเคืองขี้ฟันเท่าไหร่มาดิครับนกบอส อ้าว เฮ้ยเขาก็ลากมาติดตรงบันไดเหมือนเดิมแต่ผมไม่เอาผมอยากใส่เดี่ยวกับมันแบบ ถึงน้ำถึงเนื้อชั่วแบบปลาลมเป็นไง แต่ไม่ระคายเคืองผิวพี่หรอกน้องนี่นี่นี่จุจุซอยจุซอยจุเป็นไงเอามาดิ ซอยจุอย่างนี้แล้วก็ทำการที่จะปล่อยพลังผลปีศาจไปแบบบึ้มๆแบบหลาย skill แล้วก็ซอยจุแหนนี่เป็นไง <laughs> บอกคำนี้ว่าไม่โดนเชี่ยอะไรเลยแล้วกูหัวเราะทำไม อ้าว พลังไฟนี่ไม่ใช่ของผมนี่ น่าจะของคนนี้ที่กำลังช่วยผมกระทืบบอสทำไมต้องช่วยกันลุมขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าว่ามันก็เป็นคนดีแต่บน คนเดียวผมฟาร์มไวนั่นแหละนะตอนนี้ผมเลเวล140แล้ว และผมก็ต้อง ทำใจนะทำใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมก็ต้องอัดบอสไปเรื่อยแบบนี้ว่าผมเลเวล140แล้วเว้ยก็แบบเชี่ย ผมต้องบวกบอสต่อไป แบบต่อเนื่องโดยการใช้พลังของผลปีศาจเลเวล100แบบแช่แข็งหมู่แบบหล่อเท่พอดี ผมอัพเวลถึงแล้วอะตอนนี้ผมเวล108พอดีเว้ยพวกเราเลยซอยจุซอยแหนไปแบบสนุกโลดเต้นและเร้าใจ บอสไปไหนวะ มาซะไอ้บักบอสเราทำการอัดถุดำนายให้รู้ไปเลยว่า ผัวฉันก็มีดีอ้าวกูยังไม่ทันไล่ ulti เลย ulti เวล100ฉันไล่แค่ทีเดียวแต่ไม่โดน ผมเลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเกาะ แล้วก็ลาก่อนก่อนนี้ ไว้เจอกันใหม่ที่โลกเราต้องการไว้เจอกันใหม่นะบอส เราจะมาใส่เดี่ยวกับนายใน EP หน้าแน่นอนรอบนี้แหละเราจะทำการที่จะเปลี่ยนเกาะและเกาะด้านหน้านั้น จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและเร้าใจขนาดไหนกันนะผมเลยทำการที่จะซอยแหนและวิ่งซอยจุไปอย่างต่อเนื่อง ว้าว เป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนเห็นแล้วตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเกาะอะไรวะ น่าจะเป็นเกาะที่แบบ มันรูปอะไรวะเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ลอยฟ้าก็ลอยฟ้าเหรอ น่าจะใช่แหละมั้งผมก็ทำการที่จะวิ่งไปแบบต่อเนื่องเพราะว่าผมไม่ต้องเช่าเรืออีกต่อไปแล้ว ผมสามารถไปได้อย่างสบายๆและก็สบายมาก โดยผลปีศาจแช่แข็งของผม และรู้สึกจะ OP เชี่ยๆซะด้วยนะเนี่ย วิ่งไปเลยซอยแหนซอยจุ ไปแล้วครับผม ผมก็วิ่งแบบซอยเท้าแบบซอยแหนไปเรื่อยๆ เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีวะเนี่ยมันไกลเหมือนกันนะเห็นแบบใกล้ๆอย่างนี้ แต่มันก็ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย บนอาการที่จะวิ่งอย่างต่อเนื่องไปอีก นานนะ นานนะแบบใจสัมผัสที่แบบเอ้ยอยู่ดีก็มีคนวาบมา แล้วก็พึ่งน้ำแข็งของผมเดินไปด้วยกัน แต่ถ้าว่านั้น ถ้าผมคิดจะกวนตีนเขาวิ่งซิกแซกก็จะตกน้ำตายหรือเปล่านะ ผมก็เลยคิด ที่จะทำการแผนอันชั่วร้าย โดยการจะวิ่งซิกแซกให้ผมว่าตกน้ำตาย <laughs> มันไกลจังวะเนี่ยเฮ้ยใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วทำการจะเหยียบบนน้ำแข็งของผมแล้วผมก็ จอดแหน เอ้าน้ำแข็งหมด <laughs> ผมทำการที่จะเดิน ซิกแซกแบบซอยแหนฟอบฟอบแฟบฟอบแฟบ <laughs> เอ้าตกน้ำเฉยเลย เอ้าซิกแซกไปแบบนี้ทำให้เขาได้ตาของผมได้ยากขึ้น จะแกล้งทำไมฟะ ดูครับ <laughs> ทำเพื่ออะไรผมก็เลยคิดว่าวิ่งตรงๆไปเถอะนะ ใช่วิ่งตรงๆไปเถอะเฮ้ย เกาะอะไรวะเนี่ยเกาะแห่งท้องฟ้าเอลูบาบูไม่ใช่เอเนวเกาะเอเนวเหรอ เกาะแห่งท้องฟ้าใช่ไหม โอ้หล่อเท่จริงๆเฮ้ยเฮ้ยโดนแมกโดดเอ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้โอ้ my god เชี่ย โอ้ยกูว่าแล้วกูต้องวิ่งไปใหม่ใช่ไหมโอ้เอาแม่งจบคลิปพอนะครับเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับกูขี้เกียจวิ่งใหม่แล้วเชี่ยเอ้ย
What? What the fuck?